สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Mikihome คลิปในวันนี้นะคะ เราจะพาเพื่อนๆนะ ไปหาต้นไม้รอบๆบ้านนะคะ แล้วก็เอามาปลูกขยายพันธุ์นะคะ รวมไปถึงตกแต่ง ใส่แจกันภายในบ้านด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็ไปตัดมาเรียบร้อยแล้วนะ แต่จะพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศนะคะ แล้วก็เราไปเลือกต้นอะไรมาบ้างนะคะ เดี๋ยวตามมาเลยค่ะ สำหรับต้นที่เราจะเลือกในวันนี้นะคะ ก็คือต้นนี้เลย อันนี้คือต้นบานเช้าค่ะเพื่อนๆ คืออันนี้เนี่ยมันเริ่มโทรมแล้วนะ แล้วก็ยาวมากๆแล้ว เดี๋ยวเราจะเลือกกิ่งที่มันดูแบบแข็งแรงนะคะ เอาไปขยายพันธุ์ต่อนะคะ ซึ่งมันง่ายมากๆ อ่ะ เดี๋ยวมาเลือกกัน ก็คือแบบ เราจะเลือกกิ่งที่มันตรงๆหน่อยเนาะ ตรงๆแบบเนี้ย เนี่ย แล้วก็ตัดไปเลย คือต้นนี้คือขยายพันธุ์ง่ายมาก ถัดมาค่ะ เป็นต้นที่อยู่ใกล้ๆกันเลย อันนี้ก็คือต้นสนใบพายนะคะ ต้นนี้เนี่ยเป็นต้นที่เอาไปตกแต่งบ้านอะแล้วก็สวยมากๆนะคะ ซึ่งใบเขาอะเวลาเอาไปตกแต่งอะมันจะอยู่ทนกว่าต้นอื่นเลยค่ะเพื่อนๆ เราอะลองเอาไปใส่กระถางหลายครั้งแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาทำให้เพื่อนๆดูว่ามันสามารถใช้ตกแต่งบ้านได้ยังไงนะคะ ทีนี้เป็นกิ่งที่เราต้องเลือกใช่ปะ เราก็จะเลือกกิ่งที่มันแบบ หลุดฟอร์มไปอะไม่ค่อยสวยอะกิ่งที่เราต้องการตัดแต่งอะก็คือจะเลือกจากกิ่งนั้นนะคะ เนี่ยถ้าเกิดว่าเรายิ่งตัดมันอะมันก็จะยิ่งแตกเข้าไปอีกนะคะ เป็นต้นไม้ที่แบบดูแลง่าย สวยแล้วก็ทนมากๆเลยนี่อยากให้ดูอันนี้นะคะ อย่างอันเนี้ยเพื่อนๆลองดูนะ มันมีทั้งหมดยอดอ่อนตรงนี้ใช่ป่ะ 1 2 3 แบบเนี้ยใช่ป่ะ เราก็ตัดแบบนี้เลย ปึ๊บ แล้วเดี๋ยวอันเนี้ยมันจะขึ้นมาอีก3ก้านนะคะ มันจะขึ้นมาอีกเป็น3ก้าน ถัดมานะคะ เราจะเลือกเป็นต้นนี้ค่ะเพื่อนๆ น้องคนนี้ก็เพื่อนๆน่าจะเห็นบ่อยแล้วนะคะ เขาคือพลูสนิมนะคะ เป็นต้นไม้ที่เลี้ยงง่ายนะ ชอบแบบอยู่ในร่มก็ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดเขาโดนแสงอ่ะ ใบเขาก็จะออกเป็นสีสนิมนะคะ เห็นไหม นี่ใบใหญ่สวยเลยนะคะ ก็ตัดพวกที่มันแข็งแรงแบบนี้ไปขยายพันธุ์นะคะ เพื่อนๆลองดูต้นที่มันไต่ขึ้นมาดีเห็นปะถ้าเกิดว่ารากอ่ะมันไปโดนแบบเกาะกับ ต้นไม้ใหญ่อะค่ะ ใบมันก็จะใหญ่สวยนะคะ เห็นไหมขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยเห็นไหม นี่ใบนี้คือแบบใหญ่มาก แต่ว่าถ้าเกิด เทียบกับใบที่แบบว่าอยู่ข้างล่างแล้วแบบว่าไม่ได้รับการเกาะกับต้นไม้นะคะ มันก็จะเล็กกว่าเนาะ เดี๋ยวเราให้เพื่อนๆดูนะคะ อันนั้นคือใบที่ได้รับการ เกาะกับต้นไม้หรือว่าหลักนะคะ แต่ว่าที่เป็นใบที่ไม่ได้รับการเกาะกับต้นไม้เนาะ มาต่อกันที่ต้นนี้นะคะ อันนี้คือสายป่านดวงใจค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าเราก็เอามาวางทิ้งไว้เหมือนกัน แล้วก็ปลูกลืมๆนะคะ ทีนี้พอช่วงหน้าฝนที่ผ่านมาเนี่ย ดินเดินอะไรมันก็กระเด็นหายไปหมดนะคะ แต่มันจะมีกิ่งที่เขาเลื้อยมา แล้วก็มาพาดอยู่บนดินแบบนี้นะคะ เพื่อนๆ เนี่ยของเกวิเลียนะคะ ใบที่มันใหญ่ๆอ่ะ นี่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  แบบนี้นะคะ นี่เห็นไหม เนี่ยเห็นไหม เนี่ย ถ้าเกิดว่าอันเนี้ยแบบเนี้ยแล้วเราก็ไปหามาว่าตรงไหนที่มันมีรากอีกนะคะก็ตัดข้อเขาอะ1อันแบบเนี้ยมันก็จะกลายเป็นต้นได้เลยนะคะ สำหรับต้นไม้ที่เราตัดมาเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆก็อยู่ตรงนี้แล้วนะเดี๋ยวเราจะมาขยายพันธุ์ให้เพื่อนๆชมนะคะว่ามันต้องทำยังไงบ้างแล้วก็มีอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะคือแบบง่ายๆมากนะหาจากรอบๆบ้านของเราเนี่ยแหละเอามาใช้นะคะ อุปกรณ์ก็คือจะมีพวกที่ใช้สำหรับตัดแต่งเนาะก็มีกรรไกรตัดกิ่งนะคะกรรไกรทั่วไปเนาะแล้วก็มีคีมหนีบนะคะแล้วก็จะมีเป็นวัสดุปลูกค่ะอันนี้เราจะใช้เป็นดินที่ผสมเรียบร้อยแล้วนะคะอยู่ในกระถางเนาะก็อันนี้เอามาใช้ในการขยายพันธุ์ต้นบานเช้านะคะ แล้วก็จะมีแก้วน้ำอันนี้จะมาใส่ต้นไม้ที่ใช้สำหรับตกแต่งภายในบ้านนะคะเราก็เลือกแก้วสวยๆในบ้านเนี่ยเอามาประยุกต์ใช้นะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นแจกันเนาะทรงแบบคอขวดนะคะคล้ายๆกับนาฬิกาทรายเนาะน่ารักดีนะคะแล้วก็มีอันนี้ก็จะเป็นวัสดุปลูกเหมือนกันที่เราเนี่ยเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งอันนี้เนี่ย เราจะใช้เป็นกระถางที่มีลักษณะแบบแบนนิดนึงนะไม่ได้แบบลึกมากนะคะเพราะว่าเราจะเอามาใช้กับต้นสายป่านดวงใจต้นนี้นะคะนี่เลย น้องคนนี้เนี่ยมีชื่อว่าสนใบพายนะคะปักแจกันแบบนี้คือสวยมากเพื่อนๆแล้วมันก็คืออยู่ทนเป็นอาทิตย์นะคะเราชอบเอามามากๆเลยวิธีการก็คือให้เพื่อนๆไปเลือกกิ่งมาเนาะที่เราพาเพื่อนๆไปชมแล้วนะคะจากนั้นน่ะก็ลิดใบข้างล่างออกนะคะ แบบง่ายมากเพื่อนๆก็คือนี่เลยรูปแบบนี้นะมันจะแบบว่ารุนแรงนิดนึงแต่ว่า เนี่ยประมาณเนี้ย ทีเนี้ยเราก็ไปหาแจกันสวยๆมาเนาะแล้วก็ปักลงไป แค่นี้เพื่อนๆคือง่ายมาก ถ้าเกิดว่าอยากให้มันมีความหนาแน่นเนาะก็ไปหา กิ่งนะคะมาใส่เพิ่มนะคะอันนี้มันเป็นใบอ่อนเนาะมันจะเริ่มแบบ เหี่ยวนะคะถ้าเกิดว่าเราไม่รีบใส่น้ำตั้งแต่ตอนแรกนะคะก็พอตัดมาเนี่ยเราก็รีบใส่น้ำเลยต้นนี้เลยบานเช้านะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆตัดมาแล้วเนี่ยให้รีบเอาไปชำนะหรือไม่ก็แช่น้ำไว้ก่อนได้นะ ปึ๊บแบบนี้ ได้แล้วนี่กิ่งแบบนี้แบบโล่งๆนะคะจากนั้นเพื่อนๆ เอาใบน้องอะออก เพราะว่าไม่งั้นน่ะมันจะมาเหมือนแย่ง <laughs> กันอะแล้วทำให้ข้างบนอะเหี่ยวหมดเลย จากนั้นก็ให้เราอะ ไปเอาวัสดุปลูกมานะคะซึ่งวันนี้เราใช้เป็น ดินที่ผสมเรียบร้อยแล้วแล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆทุกกิ่งนะคะ ถ้าเกิดกิ่งที่มันมีลักษณะอ่อนแบบนี้เกินไปอ่ะมันอาจจะ ไม่ขึ้นไม่ออกรากนะคะแต่ไม่เป็นไรลองดูเพราะว่าเราตัดมาแล้ว ทีนี้วิธีการดูแลต่อจากนี้นะคะ ก็คือให้รดน้ำนะคะ ให้มีความแบบชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็ เอาไปไว้ในที่ร่มก่อนนะคะ ในช่วงแรก สิ่งที่จะสังเกตในวันถัดมาเนี่ยก็คือใบอ่ะมันอาจจะมีความเหี่ยวลงนิดนึงนะคะ แต่ว่าในวันถัดๆไปอ่ะมันจะค่อยๆแบบเหมือนตั้งขึ้นนะคะต้นนี้นะคะพลูสนิมเป็นต้นไม้ที่ดูแลง่ายเลี้ยงง่ายใบสวยแล้วก็มีความเป็นเอกลักษณ์เนาะเราจะใช้เป็นแจกันนะคะ รูปทรงนาฬิกาทรายแบบนี้ เพื่อนๆก็สามารถใช้เป็นแก้วน้ำนะคะ หรือว่าวัสดุอะไรก็ได้ที่หาได้รอบๆบ้านนะคะ เอามาใส่น้ำแบบนี้นะคะ มันง่ายมากดูซิว่าตรงไหนมันคือปลายยอดนะคะนี่คือปลายยอดเนาะมันก็จะมีแบบ ใบอ่อนนะแล้วก็ทีนี้ทำการตัดเลยจ้าเราจะเลือกเป็น สักลองวัดดูก่อน นี่ช่อนี้แล้วกัน ปึ๊บ นี่อันนี้ก็คือ1ต้นนะคะแล้วก็เอาใบออก ขอเปลี่ยนมาใช้กรรไกรบ้าง ถ้าเกิดไม่ใช้กรรไกรก็เด็ดเอาก็ได้นะคะ นี่แล้วจากนั้นก็ ใส่ลงไปในน้ำเลย อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีต้นที่มันมีปลายยอดเยอะๆแบบเนี้ยก็ไปตัดแค่ปลายยอดมาแล้วก็เอามาปักนะคะมันก็จะทำให้กระถางของเราอันเนี้ยสวยขึ้นมาเลยค่ะ สุดท้ายนะคะต้นนี้เลยสายป่านดวงใจนะคะเราก็ไปเลือกต้นที่มันแบบว่ามีรากออกมาแบบนี้แล้วนะคะเพื่อนๆนี่ เดี๋ยวเราจะ เอามาใส่กระถางที่มันมีลักษณะเป็นกระบะแบนๆนะคะ วิธีการก็คือนี่ง่ายมากค่ะ ให้เพื่อนๆวางลงไปแบบนี้เลย แล้วก็ใช้ครีมแบบนี้นะคะในการแบบกดลงไปทีละช่อเนาะ ก็จะได้ต้นสายป่านดวงใจที่เต็มกระบะแบบเนี้ยนะคะ พยายามให้ตรงรากมันจุ่มไปที่ดินแล้วก็ใบหงายขึ้นเสร็จแล้วแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้ ครีมช่วยดันลงไปนิดนึงทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นต้นไม้รอบๆบ้านนะคะที่เราไปตัดชำมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยที่มีต้นไม้รอบๆบ้านนะก็ลองไปหาดูนะว่าต้นไหนเนี่ยที่สามารถเอามาขยายพันธุ์ง่ายๆแบบนี้ได้นะคะสำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะบ๊ายบาย มิดเลย มานั่งดีๆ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  โอเคพร้อมไหมคะ?